สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพามาชมคอนโดที่ โครงการลุมพินี วิลล์นครอินทร์นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องมุมนะครับ อยู่ตึก A ชั้น สิบเจ็ด ครับ เป็นห้องไซส์ ยี่สิบหก ตารางเมตร ซึ่งจะใหญ่กว่าไซส์มาตรฐานทั่วไปนะครับ ห้องนี้เข้ามาก็จะเจอเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ตามนี้เลยครับ ก็จะมีโซฟา ชั้นวางของโคมไฟ แล้วก็ ทีวีไซส์ สามสิบสอง นิ้วพร้อมชั้นวางทีวีนะครับ ส่วนภายในห้องนอนก็จะกั้นด้วยตัวกระจกบานเลื่อนครับผม แล้วก็ ห้องนอนก็จะมีเตียงพร้อมกับที่นอนไซส์ ห้า ฟุตนะครับ มีแอร์หนึ่งเครื่องครับในห้องนอน หัวเตียง ระเบียงห้องเราอะครับจะเป็นวิวทิศเหนือครับ ก็คือจะมองเห็นสระว่ายน้ำ แล้วก็ ความพิเศษของห้องขนาด ยี่สิบหก ตารางก็คือในตัวห้องน้ำอะครับ เขาจะมีกระจกบานเลื่อนให้เลย แต่ถ้าเป็นว่าเป็นห้องไซส์เล็กเนี่ย มันก็จะติดบานเลื่อนไม่ได้อ่าเนี่ยกระจกบานเลื่อนก็จะแยกส่วนแห้งส่วนเปียกชัดเจนครับผม แล้วก็สุขภัณฑ์ก็เป็นไซส์มาตรฐานทั่วไป ตรงครัวก็จะมีโต๊ะทานข้าวบวกเก้าอี้นะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัว มีตัวไมโครเวฟ มีตู้เย็น ยังค่อนข้างใหม่อยู่เลยครับผม แล้วก็ผมพามาดูระเบียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า นี่คือวิวจากตรงระเบียงเรามองไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเห็นข้างนอกโครงการครับผม ห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งเรื่องราคาก็น่าจะสามารถต่อรองกันได้นิดหน่อยครับ ถ้าสนใจอยากจะนัดชมห้องก็สามารถติดต่อผมได้ตามเบอร์ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวห้องเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม